หญิงสาวที่รักความยุติธรรม เธอได้เห็นพฤติกรรมของชายคนหนึ่งบนโลกโซเชียลที่มีแนวโน้มและส่งเสริมไปในทางที่คล้ายๆกับเขาจะมีพฤติกรรมทางเพศที่วิตถาร เธอจะจัดการอย่างไร
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยมินิซีรีส์ HATETAG The Project ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน HATETAG The Project ใน อี พี ที่หนึ่ง ชื่อตอนว่า save ตูดคอกี้ เป็นเรื่องราวของโบล่า หญิงสาววัย ยี่สิบ ผู้ยึดมั่นในหลักการความเท่าเทียมกันของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์ โบล่าทนไม่ได้เมื่อเห็นใครโพสต์ข้อความที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันบนโลกโซเชียล เธอจะเข้าไปคอมเมนต์และตักเตือน และให้ความรู้เกี่ยวกับคนคนนั้นทันที เรื่องราวเปิดเรื่องมาในตอนที่โบล่า เธอกำลังต้มมาม่ากิน และเธอก็นำโทรศัพท์มือถือของเธอมาถ่ายรูปมาม่าของเธอ และโพสต์ลง Facebook ส่วนตัว ติดแฮชแท็กว่าเสพติดมาม่า หลังจากนั้นเธอก็ไล่ดูหน้าฟีดของเธอว่ามีใครนั้นโพสต์อะไรบ้าง ซึ่งหน้าฟีด Facebook ของเธอก็ทั่วไป ก็มีเพื่อนในเฟซที่โพสต์อะไรต่างๆนานา ทั้งเกี่ยวกับสัตว์หรือโพสต์ลอยๆ จนเธอได้เห็นโพสต์ของผู้ชายคนหนึ่งที่มาโพสต์ต่อว่านักบอลคนหนึ่งที่ทำให้ทีมแพ้ โดยขึ้นแคปชั่นว่าอาริซอนเล่นอ่อนแบบนี้ไปใส่กระโปรงไป หลังจากนั้นเมื่อโบล่าได้เห็นข้อความนี้ เธอถึงกับโกรธและกดโกรธให้กับโพสต์นี้ โบล่าจึงเข้าไปคอมเมนต์ว่าทำไมต้องไล่นักฟุตบอลชายที่แข่งขันแพ้ไปใส่กระโปรงคะ พี่กำลัง refer ว่าเพศหญิงเป็นตัวแทนของความอ่อนแอและความพ่ายแพ้หรอคะ แบบนี้เขาเรียกเหยียดเพศนะคะ หลังจากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามากดร้องไห้ในคอมเมนต์ของโบล่า และเขาก็ขอโทษโบล่าด้วยความรู้สึกผิดจากใจจริง เจ้าของโพสต์ขอโทษโบล่าว่าขอโทษที่ข้อความของพี่ทำให้น้องคิดแบบนั้น พี่ไม่ได้ตั้งใจสื่อความหมายแบบนั้นเลยครับ สำหรับพี่เพศหญิงก็เข้มแข็งไม่ต่างจากเพศชายเลย ต่อไปจะระวังการใช้คำให้มากกว่านี้นะครับ ซึ่งการที่โบล่าได้เห็นคนสำนึกผิดแบบนั้น เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เหมือนว่าการสั่งสอนของเธอ มันทำให้มนุษย์นั้นเห็นโลกสว่าง และโบล่าก็กดไลค์ให้กับเจ้าของโพสต์ที่เข้ามาขอโทษเธอซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของแฮชแท็กเซฟตูดคอกี้เท่านั้น เรื่องราวตัดมาในตอนที่โบล่า เธอกำลังมาอาบน้ำแปรงฟัน ซึ่งขณะที่เธอกำลังแปรงฟันอยู่ เธอก็ไล่ดูหน้าฟีด Facebook ของเธอไปเรื่อยเปื่อย และเห็นเพื่อนใน Facebook ของเธอ โพสต์โน่นโพสต์นี่ จนเธอได้เห็นโพสต์ของคนคนหนึ่งที่มีการแชร์ข่าว ชะตากรรมหนุ่มพิการนอนติดเตียง หลังขายไตซื้อสมาร์ทโฟนซึ่งเจ้าของโพสต์ที่แชร์ข่าวนี้ เขาก็ได้ขึ้นแคปชั่นว่า คนบ้าเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ เมื่อโบล่าได้เห็น เธอก็โฟกัสไปที่แคปชั่นของโพสต์ เธอถึงกับขึ้นเลย ที่เจ้าของโพสต์พิมพ์ต่อว่าคนที่ขายไตแบบนั้น โบล่าจึงเข้าไปคอมเมนต์ว่าคนบ้าในความคิดของคุณนั้นคือยังไงคะ สิ่งที่คุณพิมพ์เรียกเหมารวมนะ ขอคำอธิบายด้วยค่ะ และจู่ๆโบล่าก็ตังหงิดขึ้นมา แล้วก็นึกคิดว่าคำว่าบ้าในความหมายของเธอคนนั้น จะเป็นคำว่าบ้าระห่ำหรือเปล่า หรือจะเป็นคำว่าใจกล้าบ้าบิน เธออาจจะหมายความว่าต้องเป็นคนที่ใจกล้ามากๆ ถึงจะกล้าผ่าตัดไต และนำเงินไปซื้อสมาร์ทโฟน จนตัวเองถึงกับต้องนอนพิการเลย โบล่าจึงตัดสินใจลบคอมเมนต์นั้นทิ้ง หลังจากนั้นโบล่าก็มาเปิดบทความสอนถึงความเห็นอกเห็นใจฟัง ซึ่งขณะนั้นเธอก็เลื่อนหน้าฟีด Facebook ของเธอไปเรื่อยๆเหมือนเดิม จนเธอได้มาเห็นโพสต์ของผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าพิชยาลาดกระบังบอย เขาได้นำรูปสุนัขที่ถ่ายจากทางด้านหลัง และขึ้นแคปชั่นแฮชแท็กว่าลัทธิตูดคอกี้ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย วิพากษ์วิจารณ์แสดงความรู้สึกเกี่ยวกับสุนัขตัวนี้ที่มีชื่อว่าคอกี้ ว่าหน้าฟัดว่ะอยากเอาหน้าไปถู เชฟบะ สเปคเลยจนมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าแกเป็นพวกโบโบหรอ ซึ่งเมื่อโบล่าได้เห็นเช่นนั้น เธอก็สงสัยว่าโบโบคืออะไร เธอจึงเข้าไปค้นหาใน Google เกี่ยวกับโบโบ ซึ่งจริงๆแล้วโบโบคือชื่อลัทธิของคนที่ชอบมีเพศสัมพันธ์กับสุนัข ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นตามข่าว ว่าจริงๆแล้วกลุ่มโบโบนั้น มันเคยมีอยู่จริงในสังคมปัจจุบัน จึงทำให้โบล่านั้นถึงกับโกรธมาก เธอจึงเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าแก เราว่าไม่ควรโพสต์รูปตูดหมาเปล่าอ่ะ มันมีกลุ่มคนที่นิยมการล่วงละเมิดทางเพศสุนัขอยู่นะ ซึ่งที่จริงแล้วโบล่ากับพิชยาเขาเป็นเพื่อนกันนั่นเอง เมื่อพิชยาได้เห็นข้อความของโบล่า เขาจึงต่อว่าโบล่าไปว่า อย่าเยอะได้ป่ะ ไม่มีอะไรทำหรอ มานั่งจับผิดคนอื่นอยู่ได้ เมื่อโบล่าตักเตือนพิชยาแล้วเขาไม่ฟัง เธอจึงตัดสินใจแคปรูปโพสต์ของพิชยา แต่เซ็นเซอร์รูปโปรไฟล์และชื่อ Facebook ของพิชยาออก รวมถึงชื่อของคนที่คอมเมนต์ด้วย และนำรูปที่เธอแคปไปโพสต์ลงบน ทวิตเตอร์ และขึ้นแคปชั่นว่าไม่โอเคกับการที่คนถ่ายรูปตูดสุนัขแล้วมาลง Facebook แบบนี้ และพวกโรคจิตที่ชอบล่วงละเมิดทางเพศหมาก็เยอะแยะอ่ะ คิดดูดิว่าถ้าพวกนั้นมันเห็นภาพนี้ ตอนนี้จะมีหมากี่ตัวที่กำลังตกอยู่ในอันตราย แฮชแท็ก save ตูดคอกี้ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์และรีทวิตเธอมากมาย หลายๆคนเห็นด้วยกับโบล่าและเข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยเห็นด้วย เดี๋ยวนี้พวกโรคจิตเยอะอ่ะ เราต้องระวังนะ เออ ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิหมาป่ะ แอบถ่ายงี้ ขอเจ้าของหมายัง ขอให้ความรู้นะคะ ในประเทศไทยมีกลุ่มจิตวิปริตที่นิยมล่วงละเมิดทางเพศกับสัตว์ ชื่อว่าโบโบ พวกมันจะมีกรุ๊ปกันไว้แชร์กันใน Facebook ด้วยค่ะ ขยะแขยงมาก จะอ้วก ซึ่งตัวของโบล่าก็รู้สึกดีใจที่มีคนเห็นด้วยกับเธอ หลังจากนั้นก็มีคน inbox เข้ามาหาเธอ เมื่อเธอเปิดเข้าไปดู ก็พบว่าเจ้าของ account นี้ต้องการขอชื่อ Facebook ของเจ้าของคนที่โพสต์รูปตูดคอกี้ เพื่อเธอต้องการจะส่งข้อความไปเตือนเขา เพราะว่าเธอคิดว่าถ้ามีเสียงหลายเสียงเข้าไปช่วยกันเตือน เขาอาจจะฟังก็ได้ ซึ่งตัวของโบล่าก็ไม่แน่ใจว่าจะให้ไปได้หรือเปล่า เธอจึงเข้าไปดูใน Facebook ของพิชยะในโพสต์โพสต์นั้น ซึ่งตัวของพิชยะนั้นก็ได้ตั้งเป็นสาธารณะเอาไว้ เธอจึงคิดว่างั้นก็คงแชร์ได้แหละ เธอจึงเข้าไปตอบคอมเมนต์บอกว่าแค่ส่งข้อความเตือนแล้วกันนะคะ และเธอก็ส่งชื่อ Facebook ไปให้กับคนคนนั้น หลังจากนั้นโบล่าก็เผลอหลับไป และเธอก็ตื่นขึ้น เพราะว่าเธอนั้นนอนตกโซฟา โบล่าจึงหยิบถังน้ำแข็งของเธอไปเทน้ำทิ้ง ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เมื่อโบล่าเดินมาดูว่าใครโทรมา ปรากฏว่าพิชยะได้โทรมาหาเธอ ด้วยความตกใจของโบล่า เพราะว่าเธอไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร เธอจึงตัดสายของพิชยะทิ้ง หลังจากนั้นโบล่าก็ไปส่องดูทวิตเตอร์จากแฮชแท็กที่เธอตั้งขึ้น นั่นก็คือแฮชแท็ก save ตูดคอกี้ ก็พบว่ามีคนนั้นติดแฮชแท็กนี้มากมาย และไปแคป Facebook ของพิชยะมาต่อว่าเขาหาว่าเขาเป็นคนโรคจิต ชอบดูตูดหมา แล้วก็มีคนรีทวิตกันมากมาย ช่วยสืบหน่อยว่าเขาอยู่ลาดกระบังไหน เป็นอะไรมากเปล่าอ่ะ น่าขยะแขยงชิป คนอะไร แอบถ่ายตูดผู้หญิงด้วย แล้วก็ไปแคปรูปที่พิชยะเคยถ่ายตูดของใครบางคนลงใน Facebook ช่วยกันดันแท็กนี้หน่อย แฮชแท็ก save ตูดคอกี้ ซึ่งณตอนนี้ Facebook ของพิชยะก็ปิดไม่ให้คนเข้าไปคอมเมนต์แล้ว เพราะว่าน่าจะมีคนเข้าไปต่อว่าเขา ซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าที่จริงพิชยะนั้นทำไปเพื่ออะไร แต่กลับโดนสังคมโจมตีไปก่อนแล้ว และลุกลามไปถึงว่าให้แชร์ไปถึงบริษัทของพิชยะเลย ว่าพนักงานเป็นโรคจิต เพื่อความปลอดภัยของพนักงานคนอื่นในบริษัท พฤติกรรมแบบนี้เราไม่โอเคมากๆ ต้องทำยังไงกับคนพวกนี้อ่ะ รวมถึงมีคนปลุกปั่นว่าให้ report Facebook ของพิชยะไปเลย อย่าให้ได้ผุดได้เกิด คนแบบนี้อ่ะ หลังจากนั้นพิชยะก็โทรเข้ามาหาโบล่าอีกครั้งหนึ่ง โบล่าที่เห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มลุกลามไปมากเกินไป เธอจึงตัดสินใจรับสายของพิชยะ เมื่อโบล่ารับสายพิชยะ พิชยะก็ไม่รอรี เขาต่อว่าโบล่าด้วยอารมณ์ที่รุนแรง และบอกว่าโบล่าเป็นอะไรมากเปล่าอะ อยู่ๆก็เรียกทัวร์มาลง Facebook กู โบล่าจึงปฏิเสธไปว่าไม่ได้เรียกนะเว้ย พิชยะจึงบอกไปว่าโบล่านั้นเป็นอะไรมากหรือเปล่า ทำไมถึงต้องเรียกร้องความสนใจในโลกโซเชียลด้วย โบล่าจึงบอกไปว่ามันเกินไปหรือเปล่าที่พูดมา พิชยะเขาจึงบอกว่าเข้าใจไหมโบล่า วันวันหนึ่งทำงานก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว การที่เขาได้เห็นรูปตูดของคอกี้นั้น มันทำให้เขาหายเหนื่อยจากโลกห่วยๆใบนี้ ซึ่งขณะที่โบล่าที่ได้ฟัง เธอก็รู้สึกผิดและกำลังจะขอโทษพิชยะ แต่พิชยะก็วางสายไปก่อน โบล่าจึงคิดว่าทักไปขอโทษพิชยะหน่อยก็คงดี เธอจึงเข้าไป search ชื่อพิชยะใน Facebook แต่กลับพบว่าณตอนนี้ไม่สามารถค้นหา Facebook ของพิชยะได้แล้ว เพราะพิชยะน่าจะปิดเฟซของเขาไป หรือไม่ Facebook ของพิชยะก็คงจะโดน report ไปเรียบร้อยแล้วโบล่าจึงคิดในใจว่าเธอก็แค่หวังดีเท่านั้นทำไมต้องมาโทษเธอว่าเธอเป็นคนผิดด้วยทั้งๆที่พิชยานั่นแหละเป็นคนผิดซึ่งเธอก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองนั้นไม่ได้ผิดอะไรเลยวันต่อมาขณะที่โบล่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จเธอจึงเข้ามาฟังเพลงศิลปินเกาหลีที่เธอนั้นชื่นชอบซึ่งเธอก็เรียกศิลปินพวกนั้นว่าลูกๆแต่คลิปที่เธอได้ดูวันนี้มันทำให้เธอนั้นหลงไหลเกินห้ามใจแล้วก็พูดออกไปว่าหัวมากๆเธอจึงแชร์เพลงของศิลปินเกาหลีนี้ลง Facebook ส่วนตัวโดยที่เธอนั้นขึ้นแคปชั่นว่าเพลงนี้ลูกกลายเป็นผัวว่ะและเธอก็มาคิดว่ามันจะดูไม่ดีหรือเปล่าลูกกลายเป็นผัวได้ยังไงโบล่าจึงเปลี่ยนแคปชั่นเป็นผัวก็คือผัววันยังค่ำเธอจึงมานึกคิดไตร่ตรองดูก่อนว่ามันดีหรือเปล่านะเรียกเขาว่าผัวได้หรือเปล่ามันจะเป็นการคุกคามทางเพศหรือเปล่าเนี่ยโบล่าจึงเปลี่ยนแคปชั่นเป็นกรีดแต่เธอก็คิดว่าโพสต์แค่นี้มันจืดสนิทเลยและโบล่าก็ลบทิ้งและเธอก็นึกว่าเธอจะโพสต์อะไรดีจนสุดท้ายเธอก็นึกไม่ออกว่าเธอจะคิดแคปชั่นเป็นอะไรเพราะการที่เธอโพสต์ไปมันอาจจะส่งผลเสียกับตัวเองถ้าเธอนั้นถูกโจมตีแบบพิชยะหรือไม่การที่เธอทำแบบนั้นกับพิชยะไปมันทำให้เธอรู้สึกกลัวที่จะโพสต์อะไรบางอย่างลง Facebook ส่วนตัวและเรื่องราว HATETAG อี พี ที่หนึ่ง ตอน save ตูดคอกี้ก็จบลงซึ่งหลายคนคงจะสงสัยว่าอ้าวเราไม่เห็นบทลงโทษของโบล่าที่ทำกับพิชยะแบบนั้นเลยซึ่งทางซีรีส์นี้ต้องการสร้างเพื่อเสียดสีสังคมว่าคนแบบโบล่ามีให้เราได้เห็นในสังคมปัจจุบันจริงๆคนที่ไม่รู้ความหมายของคนอื่นและไปตัดสินเขาจากสิ่งที่เขาโพสต์ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ซึ่งในซีรีส์นี้ก็จะเห็นว่าโบล่าไปตัดสินคนนู้นคนนี้ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นห้ามไม่ให้โพสต์แบบนั้นมันดูเหยียดคนนู้นคนนี้ทั้งที่ตัวเองก็ทำไม่ต่างกันซึ่งการที่เธอสร้างแฮชแท็กของพิชยะขึ้นมาจนทำให้เขาถูกคุกคามในหน้า Facebook ส่วนตัวรวมถึงตัวของพิชยะอาจจะถูกไล่ออกจากงานของเขาเลยก็เป็นได้มันทำให้เราได้เห็นว่าการที่ทำอะไรไปโดยที่ไม่คิดการที่เราตัดสินคนอื่นโดยที่เราไม่รู้จักเขาดีพออาจจะทำลายชีวิตของใครบางคนไปเลยก็ได้เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป